โอเค แม่ขอบคุณ FC เร็วๆที่เขาส่งมาให้อ่ะ
ขอบคุณ FC แล้วก็เจ้าของกระเป๋าที่ส่งมาให้แม่
ชาลีแอนอะไรนะ รู้จักไหมแบรนด์อะไร
มันไม่ต้องมากูไม่รู้จักหรอกกับมึงหรอก
ชาลีแอนคิดเข้าแล้วหนึ่งนะคะ ล่าสุดนะคะ เราเรื่องจะหลงองค์เก่า
โอ๊ยกูไม่เล่าไปแล้ว กูไม่เล่าเรื่องเหี้ยของมัน
เออ
กูกับมันไม่เคยมีอะไรไม่เคยรู้จักกัน
เออ เออ
หาต้องไปรื้อฟื้นขึ้นมาไม่
เออเออ
เพราะจากนี้ไป
เออ
กูคือพระนางพุ่มทองเสกคลเทวีของเมืองทิพย์
เออ เออ
ผู้ปกครองเมืองทิพย์
เออ
โดยมีบัลลังก์ต่างทองเคียงคู่หาได้มีเจ้าหลวงไม่
เออ
จำไว้นะแล้วก็ไม่ต้องมาถามกูอีก
เออ
FC
เออ
ว่าคุณแม่ทักไปแอดไป
เออ
แม่มีเจ้าหลวงไหมแม่มีคนโน้นคนนี้ไหมกูโสดค่ะเข้าใจไหมคำว่าโสดสอสระโอสอเสือดอเด็กอะโสดอย่างง้อ
เออ เออ เออเที่ยว
เร็ว แล้วก็ไม่ต้องมาถามกูอีก
อ่า ว่า
ว่าเคยผ่านใครมามั่งกูไม่เคยผ่านใคร
เออ เออไม่เคยต้องมือชาย
ใช่
เออ
กูยังไร้มนกูยังไม่มีมนทินกับมือชายเพราะฉะนั้นอย่ามาถามกูอย่ามาแกล้งกูหม้อเติบอีกนะ
เออ เออเอาที่สุด
เร็วๆ แล้วก็อย่างหนึ่งไม่ต้องมาถามโน่นนี่นั่นว่าคือวันที่17
เออ งานอะไร
ตุลาคมนี้
งานอะไร
งาน นั้นมึงไงบั่นคอมึงไงง้อ นะคะขอเชิญ FC มัน
เออ
เหนือบากกว่าแรงเราไม่ต้องนั้น
เออเรียวยูหนึ่งนะน้องนะเออ
นะคะ มึงไม่ต้องน้องนะกูไม่ใช่มึงไม่ต้องเอาคำพูดมึงมาพูดกับกู
เออ เออ แม่
แหม ทำเป็นเรื่องเจ้าหลวงต่างเมืองอีดอกทอง เมืองทิพย์ก็ห่อมึงได้ก่อนเถอะ
เออ อุ้ยฉันกล้านะผู้ชายเขาบวชตลอดจ้า
ฉันกล้า
โอเค
ไหนโหวตที่ไหนของมึง
โอเคโอเคโอเคได้
หายเจ็บ เวทอะไร
เดี๋ยว
โอ๊ยดอกทองนี่โง่จริง